ครับเดี๋ยววันนี้เราจะเจาะเดือยในตัวหรือว่าเดือยเหลี่ยมกันนี่ผมเอาเต็มพนังเลยนะครับ อ่าก็คือเท่านี้ระยะในนี้แล้วแต่พนังเท่าไหร่แต่อันนี้เจ็ดเซน ครับพอได้รูแรกแล้วก็ง่ายแล้ว นะฮะรูสองก็กดไปเลย นะครับค่อยๆกินก็ได้นะครับ อันนี้คือดอกที่เขาแถมไปก็คือดอก เก้าจุดห้า มิลหรือประมาณเซนหนึ่งโดยประมาณนะครับ อ่านะฮะเร็วไปครับก็ง่ายสะดวกเร็วด้วย นี่ครับก็ได้มาสี่ท่อนเจาะเหลี่ยม อ่าถ้ามีเครื่องเจาะเหลี่ยมอะสะดวกเร็ว ครับอันนี้ทางหัวไม้แล้วเราก็มีบ่าเดือยแต่ตรงนี้ผมเอาชนเลยนะครับ อันนี้คือการทำเดือยเหลี่ยมนานๆผมจะได้โชว์เดือยเหลี่ยมสักทีนึง นะฮะ ประมาณนี้ เห็นไหมครับ เสมอปุ๊บอันนี้อันนี้ผมเข้ามานิดนึงนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราอัด ปุ๊บ เช็คฉากนิดนึงอ่าเรียบร้อย เนี่ยขยับปุ๊บมันจะเข้าเลยเอาครับอันนี้จริงๆกาวยังไม่แห้งนะ <laughs> แต่ว่าแข็งมากเอออ่ะ อ่าสวยไหม